นี่ครับผมน้องพรรษากำลังเล่นน้ำอยู่นะครับผม
ใส่ สิบแปดปีนี่นุ่มขึ้นยังนี่ <laughs> ไหนไหนเบิ่งเป็นจะไหนนุ่มสร้างว่าได้ทะลึ่งเด้อนี่
ก็ขึ้นมานิดนึงแล้วครับผม นี่ครับผมมามาดู มาดูฝั่งนี้ครับผม
คนบ่เคยเห็นกับบ่เห็นเด้เนาะ
นี่ครับผม
โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ช้างงามเนาะ
สูงลูกสูง สูงลูกนี่ครับผม อันนี้เป็น
ช้างช้างชื่ออะไรนี่
น้องพรรษาครับผม
น้องพรรษาเนาะ
ครับผมอายุสิบแปดปีครับผม
โอ้สิบแปดปีกำลังเนาะสวยเว้ยเนาะ
ครับ
โอ้สวยสวย
แต่ก่อนเป็นสาวเหนือครับผมได้มาตกงานที่พัทยาครับผมวันนี้
<laughs> อ๋อตอนนี้สถานะ
ครับ
ตกงานกันทั่วหน้า
ครับผม
นะครับอ๋อแต่ก่อนนี้ก็ท่องเที่ยวกันเนาะ
ครับผม
สถานบันเทิงท่องเที่ยวกัน เออตอนนี้ก็สถานะเดียวกันหมดเลย
ครับผมตกงานครับผม
โอ้เนาะก็ลำบากกันเนาะ
อันนี้ครับผมน้องพรรษาครับผม
อันนะครับ อ่าน้องพรรษานี่มีมีช่องไหมมีช่องกับเขาไหมนี่
มีครับผม
ช่อง YouTube เนาะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับผมได้ช่วยกันติดตามเนาะ
ครับผม
ก็ อ่าเผื่อจะได้ไป นะครับต่อยอดช่วยเหลือกันในด้านของการนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมแค่เข้ามาเป็นกำลังใจใน อีกช่องทางหนึ่งช่องหยังเนาะ
ช่อง ช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างครับ
อ่าช่องน้องช้างน้องพรรษา
ครับผม
วิถีคนเลี้ยงช้าง
ครับผม
เนาะ นะครับผม
ก็ฝากเข้ามาติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้กับ น้องๆด้วยนะครับผม
อ่านะครับผมฝากกันด้วยนะครับผมนะครับก็วันนี้อ่ะไหนมีน้อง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 พรรษาเนาะ
ครับผม
มีอะไรจะโชว์ไหมนี่
โชว์ไม่เป็นครับผมเพราะว่า
โอ้โชว์ไม่เป็นนะครับผม
แต่ก่อนเขาเป็นช้าง มาจาก จังหวัดเอ่ออำเภอท่าสองยางครับผมจังหวัดตาก
อ๋อ
แต่ก่อนน้องเนี่ยเป็นช้างลากไม้มาก่อนครับผม
อ๋อช้าง
เพราะว่าน้องลากไม้ไม่ได้ครับผมว่าเล็บของน้องเขาแตกครับผมเล็บขาหลังครับผม
อื มแต่ก่อนใช้งานอยู่เนาะ
ครับผมเขาเป็นช้างแล้วก็ได้ไปทำโลกสวยอยู่ที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋อ อืม
แล้วผมก็รับมาอยู่ด้วยครับผม
อ่ามันอยู่ด้วย
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาตกงานด้วยกันอยู่พัทยาครับผม
<laughs> เนาะช่วยเหลือกันไปนะครับผมมีช่อง
ก็ขอฝากด้วยนะครับผม
ทางใดที่จะนะครับผมฝากทุกๆท่านนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้อง
ช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างครับผม
นะครับอ่ะก็
ก็ฝากด้วยนะครับผม
ฝากกันด้วยนะครับผมนะครับแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แค่นั้นก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วนะครับผมเข้าไปติดตามในช่องของช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างเนาะ
ผม
ไซ สิบแปดปีนี่นุ่มขึ้นยังนี่ <laughs> ไหนไหนเบิ่งเป็นจะไหนนุ่มสร้างว่าได้ทะลึ่งเด้อนี่
ก็ขึ้นมานิดนึงแล้วครับผม นี่ครับผมมามาดู มาดูฝั่งนี้ครับผม
คนบ่เคยเห็นกับบ่เห็นได้เนาะ
นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับผม
นมสาวสิบแปดเอ้าห่วงด้วยไม่ให้ดูเอ้า เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้น้องพรรษานี่ชื่อก็เพราะเนาะ
ครับผมจะ
โอ้ขอเบิ่งนมกับบ่ให้เบิ่งนมบัดทีนี้
เราจะแอบครับผม
โอ้โอ้หวงหวงหวงอายอายนะครับผม
ครับผม
นะครับผมสิบแปดปี
เอาลูกเขา
อืมนี่นะครับผมนะครับเผื่อท่านใดยังไม่เคย
นี่ครับที่ว่าเขาลากมาไม่ได้ก็เพราะว่าเล็บเขาแตกครับผม
อ๋อ
เล็บน้องช้างจะแตกครับผมเล็บน้องพรรษาครับผม
อืมอ๋อเล็บนี่บอกอ๋อเล็บแตกโอ้นี่นะครับผม
ครับผม
อ๋อ โอ้เล็บ
เอาลูก
เล็บแตกนะครับผมเล็บแตก
ครับผมแต่น้องจะเป็นช้างที่นิสัยดีมากครับแต่งเขาเรื่อยๆครับผมพอเขาจะออกมาเรื่อยๆนี่ครับผม
อืม อืมอ๋อต้องตัดแต่งเล็บด้วยบ่
ครับผม
อืม
นี่ครับผมข้อนี้ก็ตัดแต่งครับผมแต่งหมดแล้วครับผม
อืม งามเนาะ
ครับผมสาวน้อยอายุสิบแปดปีครับผม
โอ้งามงามงามสิบแปดปี
ก็ฝากติดตามไปด้วยครับผ้ม
โอ เบิ่งเต่าก็บ่ให้เบิ่งเนาะ
ครับผมห่วงครับผม
<laughs> หวงหวงเป็นสาวนะครับหวงไม่ให้ดูนะครับ <laughs> เต่าน้อยๆก็บ่ให้เบิ่งเนาะเจ้าก็ได้ <laughs> งั้นนะครับผมไหนๆก็มาแล้วนะครับผมเอา อาหารให้ช้างสักหน่อยนะครับผมช้างน้องพรรษานะครับผมก็ โอ้โหเสียงดังสนั่นนะโอ้โหขนลุกเลยนะครับผมขนลุกเลย โอ้โห คนไม่เคยใกล้นะครับผม
ไม่ต้องกลัวครับผม จับได้ครับผม
ฝากฝากด้วยนะครับผมน้องน้องพรรษานะครับผมนะก็ตอนนี้ก็การท่องเที่ยวของเรานะครับผมก็รู้ๆกันอยู่ว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าก็ปิดเงียบกันสนิทนะครับผมตอนนี้ก็ อ่ะ เลี้ยงกันนะครับผมก็ตามมีตามเกิดหาหญ้าหาอะไรตามป่าตามไรมั่งส่วนควานก็ ตกงานเนาะตกังานเนาะ
สวัสดีคร บ ก็ตกงานมาปีกว่าครับผมสองปีแล้วครับผม
โอ้ปีกว่าแล้วอยู่กันยังไงนี่
ก็อยู่ดูแลช้างไปเรื่อยๆครับผมอยู่กันเหมือนครอบครัวครับผม
ครอบครัวเนาะก็หญ้าเยอะอะไรเนาะในป่าก็
ครับผม ครับผม
กินกันอยู่บริเวณเนี้ย
ครับผม
จะหมดป่าแล้วมั้งเนี่ย เนาะ
ก็ขอฝากกดติดตามนะครับผมฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับคนเลี้ยงช้างให้กับช้างไทยของเราด้วยนะครับผมวันนี้
นะครับผมฝากด้วย อ่านะครับผมฝากกันด้วยนะครับผม
น้องๆน้องพรรษาก็ได้มาตกงานนานแล้วครับผม ก็ฝาก
อ่ะก็น่าเห็นใจกันทุกทุกคนนะครับผมนะก็ไม่รู้จะ ว่ายังไงนะครับผมทุกสาขาอาชีพก็น่าสงสารน่าเห็นใจกันหมดนะครับผม
ครับครับผมน้องพรรษาครับผม
วันหนึ่งก็กินเยอะเนาะช้างเนาะ เนาะวันหนึ่งก็น่าจะ
วันหนึ่งก็ทานประมาณสองร้อยกิโลครับผม
โอ้วันหนึ่งสองร้อยกิโล
เพราะว่าเพราะว่าครับผมเพราะว่าช้างนี่เป็นสัตว์
อาหารนี้เราต้องซื้อด้วยไหม
ก็ซื้อบ้างเขาบดมาบริจาคให้บ้างครับผม
อ๋อยังมีผู้มีจิตเมตตาบริจาคให้ด้วย
ครับผม
นะครับอ๋อมีผู้มีจิตเมตตาก็ไม่ไม่น่าจะบ่อยเท่าไหร่มั้งเนาะ
ก็นานๆครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อก็ยังดีเนาะได้ร่วมด้วยช่วยกันที่เขาอ่ามีจิตเมตตา
ก็ยังดีครับผม ครับผมเราก็เลี้ยงไปเรื่อยครับผมรักเหมือนคนในครอบครัวครับผมช้าง
ก็ เนาะก็เลี้ยงแล้วก็เมตตากันรักเนาะผูกพันกันระหว่างช้างกับคนไม่ว่าสัตว์อะไรที่เลี้ยงแล้ว หมาแมวที่บ้านเราก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ก็ผูกพันเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันเหมือนลูกเหมือนหลานก็ฝากช่องของน้องพรรษาวิถีคน
เลี้ยงช้างครับผม
อ่าวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผมช้างไทยช้างสุรินทร์เนาะ
ขอฝากด้วยนะครับ ครับผม
ช้างอ่ามาจาก
สุรินทร์ครับผมเป็นแต่ก่อนเป็นสาวเหนือครับผม
อ่าสาวเหนือตอนนี้มาเป็นสาวสุรินทร์
ครับผม
<laughs> สาวสุรินทร์ก็ฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมก็กำลังสวยนะครับผมอนุรักษ์ไว้เนี่ยกำลังงามเลยสิบแปดปีเนาะ
ครับ ครับผมเป็นสาวที่อ้อนครับผมเห็นคุณอ้อน
โอ้สิบแปดปี โอ้เดี๋ยว ขอขอกอดสาวหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้
ครับกอดได้ครับหอมแก้มได้
โอ้กอดมือสาวหน่อยสาวสิบแปด <laughs> อุ้ย โอ้ยสาวสิบแปด <laughs> นะครับผมก็ฝาก ช่องของน้องเขาด้วย
ครับผมก็ขอ
นะครับผมเป็นกำลังใจให้กัน
ก็ขอฝากช่อง
นะครับ
YouTube ด้วยนะครับผม
นะครับเป็น
ช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างครับผม
ครับก็
ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่ะอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาให้
ครับผม
พ้นโควิดสู่โควิดกันไปน้ำกันให้พ้น
ก็ขอให้พี่ๆน้องๆ
รอดพ้น
เอฟ ซี นะครับผมผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันนะครับผมก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนาครับผมความทุกข์ให้ไปนำใบไม้ความไข่ไปนำใบตองครับผม
สาธุร่ำรวยกันทุกทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
สาธุครับผม ขอบพระคุณครับผม นี่ครับผมน้องพรรษาครับผม
เบิ่งนุ่มนุ่มน้อยแน่น่ะง่วงกินอยู่นานละเนาะ ติดฝุ่นเต็มหลังอยู่ม่อแม่มไปหมดนี่นะ มาสิพาไปอาบน้ำเร็วย่างมา ไปไปไป อาบน้ำนะครับผมแต่ไม่รู้จะได้อาบหรือเปล่าวันนี้รู้สึกจะค่ำแล้วนะครับผมน้องพรรษาแสนรู้มากๆนะครับผมอาช้างเพศเมียนะครับผมอายุสิบแปดปีนะครับผมอ้าว อายุสิบแปดปีโอ้ดูนะครับ แสนรู้นะครับผมนะ โอ้โหกำลังเป็นสาวนะครับผมกำลังสาวนะครับผม น้องพรรษานะครับผม ก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมน้องพรรษานะครับผมช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผมฝากช่องของน้อง อ่ะพรรษาอายุสิบแปดขวบนะครับผมกำลังสวยนะครับผมฝากกันด้วย
มาเล่นน้ำครับผม น้องพรรษาก็จะวางระเบิดในน้ำครับผม นี่ครับผม พาน้องพรรษานะครับผมบรรยากาศแดดร้อนๆครับผมพาน้องพรรษามาเล่นน้ำคลายเครียดคลายร้อนนะครับผม ครับผมกับควานโหน่งครับผมวันนี้ <laughs> ตกไม่ตกครับผมตกเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมกับน้องพรรษาของเราครับผมนี่ครับผมน้องพรรษากำลังเล่นน้ำอยู่นะครับผม นี่ครับผม จะไปกวนควานโอ่งอย่างเดียวแล้วครับผมน้องพรรษา เอาหนูจะไปไหนลูกหนูไม่เล่นน้ำแล้ววะลูก สงสัยน้องพรรษาจะงอนนะครับผม น้องพรรษาจะงอนควานโหน่งครับผมไม่ เดินขึ้นเฉยเลยครับผม แต่กลับมาแล้วครับผม นี่ครับผมกับน้องพรรษานะครับผมวันนี้ได้งอนควานโหน่งครับผมน้องพรรษา <laughs> อยากให้ควานโหน่งขึ้นนะครับผม นี่ครับผม วันนี้น้องพรรษางอนควานโหน่งครับผมวันนี้